ดีครับ วันนี้มาอยู่กับ ไททันคอก ไททัน cab คอก สองจุดสี่ เบนซิน ปี สองพันสิบสอง เราขาย หนึ่งแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน บาท ผ่อนเดือนละ สามพันห้าร้อย บาท สามพันแปดร้อย บาทอะรวมประกันชีวิตด้วย สามพันแปดร้อย บาทแล้วกัน เอาเป๊ะๆเลย สีเงาแวบคอก กัลวาไนท์คอกกัลวาไนท์นะฮะ ไททัน cab ไททัน cab คอก โอ้โห ใครทำมาหากินนี่ ใครทำกินนี่สบายเลยนะฮะ ล้อยาง พร้อม ล้อแม็กยางพร้อม เบนซิน สองจุดสี่ บางคนก็ไม่รู้เรื่องก็บอกว่า เอ้ย เบนซินอย่าไปเล่น ก็เบนซินก็คือเบนซินก็เหมือนคุณซื้อรถเก๋งนะฮะ แต่ว่าเป็นกระบะนะครับ แต่ว่ามันจะได้ถูกกว่าไง หนึ่งแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน บาท ถ้าเป็นดีเซลก็ สองแสนเจ็ดหมื่น แน่นอน ผ่อนเดือนละ สามพันแปดร้อย ไม่ได้แน่นอน คันนี้คุณผ่อนได้ครับ เดือนละ สามพันแปดร้อย บาท เครื่องนิ่งๆนะฮะ เครื่องนิ่งๆ สตาร์ทอยู่นะฮะ iPhone เสียงจะชัดนิดนึง เครื่องนิ่งๆ เครื่องนิ่งๆ คันหน้าเดิมๆ นี่ Made in Thailand มีด้วยเหรอวะ เพิ่งเคยเห็นนะเนี่ย หน้าเดิม หลังเดิม ซ้ายขวาเดิม เครื่องนิ่ง เครื่องนิ่ง หนึ่งแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน บาท ผ่อนเดือนละ สามพันแปดร้อย บาท ทำกินได้สบายสบาย สามพันแปดร้อย สามพันแปดร้อย บาท ฝันไปปะเนี่ย สามพันแปดร้อย บาท กระจกไฟฟ้านะครับ กระจกไฟฟ้าเบาะเดิมๆ แคปเดิมๆ นะฮะ เป็นแคปเดิมๆ ใครมีลูกหลานก็นั่งหลังได้นะครับ ขนของได้ ทำมาหากินได้นะครับ กระจกไฟฟ้าด้วย รถเราคลีนทำความสะอาดให้หมดนะฮะ ไม่ว่าจะเป็นผ้าหลังคง ผ้าหลังคา พรมหลังนี่ เราคลีนทำความสะอาดให้หมดนะฮะ ไม่มีไรฝุ่นแน่นอน รับประกันล้านเปอร์เซ็นต์นะครับ <coughs> สีเงาวับไร้ที่ติ สีเงาวับไร้ที่ติ ผ่อนเดือนละ สามพันแปดร้อย บาท ทะเบียนแจ้งย้ายเข้ากรุงเทพให้ จัดไฟแนนซ์ให้เต็มนะครับ ฟรีดาวน์ฟรีจัดฟรีโอนฟรีประกันออกรถจ่าย สามพัน จบ เหล็กกัลวาไนซ์ครับ แข็งแข็ง ทรงดีๆ สวยนะ ผมว่าสวยนะ สามพันแปดร้อย บาท หนึ่งแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน บาท สามพันแปดร้อย บาท หก ปี กระจกไฟฟ้าคู่หน้า พวงมาลัย power central lock กุญแจรีโมท เบาะเนี่ยเดิมๆไม่มีขาดเลย ใช้ได้ปี สองพันสิบสอง นะ เครื่อง สองจุดสี่ เบนซิน ย้ำกัน มองข้ามป่าไฟฟ้านะครับนะย้ำกัน ไมล์เท่าไหร่ แสนแปดเก้า หนึ่งแสนแปดหมื่นเก้าพัน บาท เอ้ย ไม่ใช่ หนึ่งแสนแปดหมื่นเก้าพัน กิโล นะครับ ก็ว่ากดไลค์กดแชร์กดติดตามให้หน่อยนะครับ ก็ระวังมิจฉาชีพกันด้วย มันจะให้หลอกให้ลูกค้าโอน ห้าพัน นะครับ ของเราโอนจองแค่ สองพัน ถูกถูก ถูกไปไหนเนี่ย เป็นวาระแห่งการไม่เอาเปรียบผู้บริโภคครับมัดจำก็ไม่เอาเปรียบผู้บริโภค สองพัน พอ ใครมาที่เซ็นที่ออฟฟิศใครมาเซ็นที่เต็นท์นะครับ มัดจำ สองพัน ไม่ผ่านคืนเต็มจำนวนครับไม่ยึดครับไม่รวย เอาไปก็ไม่รวยนอนก็ไม่หลับไม่เอา ไม่เอานะฮะก็ไม่เอาเปรียบผู้บริโภคทุกไม่เอาเปรียบผู้บริโภคทุกอย่างนะฮะไม่ว่าจะเป็นราคาผ่อน สามพันแปดร้อย บาทวับวับอย่างนี้ เงาวับเงาวับอย่างนี้ สามพันแปดร้อย บาท หก ปี เออแต่ไฟแนนซ์เต็มนะครับจะได้ สองแสน ใครจะเอาเงินไปทำทุนก็ได้นะครับ หนึ่งแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน บาทผ่อนเดือนละ สามพันแปดร้อย บาท หก ปี ปีสองพันสิบสอง ถ้าจะเจ็ดปีก็ได้นะ สามพันสองร้อย ถ้าเจ็ดปีนะ เจ็ดปีก็ สามพันสองร้อย บาทแต่เอาหกปีแหละสบายๆ สามพันแปดร้อย ไม่ไหวก็ไม่รู้จะว่าไงละฝากกดไลค์กดแชร์ติดตามด้วยนะครับขอขอบคุณขอบคุณชาว TikTok ด้วยที่ติดตามกันมาเยอะ YouTube ด้วยแล้วก็ Facebook ด้วยขอบคุณทุกคนเลยนะครับ รักทุกคนจุ๊บจุ๊บ